หลังจากที่พระเอกเอาโอสถชนิดหนึ่งให้ลูกศิษย์ของเขาเข้าร่วมงานประมูลที่กำลังจะจัดขึ้น ในตอนนี้ลูกศิษย์ของเขาก็ได้กลับมาด้วยสีหน้าที่ตื่นตกใจเป็นอย่างมาก เพราะโอสถชนิดเดียวนั้นก็สามารถที่จะทำราคาได้ถึง เก้าสิบเก้า ล้านเหรียญดาวเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากๆสำหรับของประมูลทั้งหมดที่นำออกมาประมูลแล้ว แต่ทว่าพระเอกก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับ มันก็ยังได้ราคาที่ยังไม่ดีมาก พระเอกได้นำเอาหยกชิ้นหนึ่งออกมาทำการปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณเข้าไปเพียงเท่านั้น ก็ทำให้หยกที่ไม่ได้มีอะไรเลย กลับมาเรืองแสง และก็กลายเป็นหยกวิเศษขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ในตอนนี้ก็ได้นำเอาไปประมูลตามคำสั่งของพระเอกไป ซึ่งตัวเขาก็ได้กลับมาด้วยสีหน้าที่ตกใจเหมือนเดิมนะครับ เพราะเนื่องโดยที่หยกที่พระเอกนั้นได้ให้เขาไปประมูลก่อนหน้านี้ มีราคาถึง ห้าร้อย ล้านเหรียญดาวเลยทีเดียวนะครับ ในตอนนี้ก็แบบไม่รู้เลยนะครับว่าพระเอกใช้วิธีไหน ถึงทำให้หยกธรรมดากลายเป็นหยกที่มีราคาแบบนี้ แต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ได้จบเหมือนเดิมนะครับ ตัวเขาก็อยากได้กำไรที่มากกว่านี้ พระเอกก็ได้นำเอาหินหยกทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนี้ เสริมพลังจิตวิญญาณเข้าใส่พวกมันไป ซึ่งก็มีเรืองแสงขึ้นมาอีกครั้ง ส่งให้ลูกศิษย์ตัวไหนของเขานำมันออกไปประมูลนะครับ ซึ่งตัวเขาที่ได้มาประมูลจนเสร็จสับแล้วเรียบร้อย ก็ได้กลับมาด้วยสีหน้าที่ตกใจอีกครั้งนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นเนื่องด้วยที่หยกที่เขานั้นนำเอาไปประมูลทั้งหมดก่อนหน้านี้ ได้ราคามากมายมหาศาล รวมๆทั้งสิ้นก็ประมาณ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ล้านเหรียญดาวเลยทีเดียวนะครับ ในตอนนี้ก็แบบว่าร่ำรวยมหาศาลเลยทีเดียว แต่ถ้าว่าพระเอกก็ยังไม่ได้พอเหมือนเดิมนะครับ คือพระเอกเรามีความโลภมากพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องสมบัตินี้ไม่ยอมแพ้ใครอยู่แล้วนะครับ พระเอกก็ได้ดึงดูดพลังทั้งหมดที่อยู่บริเวณรอบๆแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นดินแดนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินหยกหินคริสตัลหรือว่าปลาวิเศษนะครับ พระเอกก็ดูดซับมันมาจนหมดแล้ว แถมก็ยังเสริมสร้างความแข็งแกร่งของพวกมัน จากปลาที่ต้องว่ายอยู่ในน้ำนะครับ ในตอนนี้กลายเป็นปลาที่ว่ายอยู่บนอากาศได้ พระเอกก็เลยได้ส่งพวกนี้ให้กับลูกศิษย์ของเขา ส่งออกไปประมูลเหมือนกันนะครับในตอนนี้ก็ต้องทำตามสิ่งที่พระเอกบอกเหมือนกัน และภาพก็ตัดมาทางด้านของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ พวกเขาเป็นกลุ่มพันธมิตรจากเก้าอาณาจักรนะครับ จะเป็นสาวสวยชุดแดงที่เคยได้เข้าร่วมงานประมูลของพระเอกก่อนหน้านี้ ซึ่งตัวเขาเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน ในด้านความสามารถของพระเอกที่สามารถทำให้สมบัติธรรมดากลายเป็นสมบัติที่มีค่าได้ทำรายได้มหาศาลรายร้อยเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ จึงทำให้ตัวเขาก็มีความสนใจในตัวพระเอกมาก ถ้าเกิดว่าไม่ได้พระเอกมาอยู่ในการควบคุมของเขาแล้ว เกรงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจะต้องตกอยู่ในมือของพระเอกทั้งหมดแน่ๆ ในตอนนี้มีความคิดที่อยากจะได้ตัวพระเอกมาอยู่ในการควบคุมเลยนะครับ ซึ่งตัวเขาพอพูดจบก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปหาพระเอกเหมือนกัน ซึ่งพอตัวเขามาถึงแล้ว พระเอกก็ได้ออกมาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวเขาก็ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกไป ถ้าเกิดว่าตัวเจ้านะยอมมาเป็นผู้รับใช้ของข้าข้าก็จะยอมมอบส่วนแบ่งให้แก่เจ้าขอเพียงแค่เจ้านะสร้างสมบัติมาให้แก่ข้าเข้าร่วมในงานประมูลเท่านั้นและส่วนแบ่งที่ตัวเขานั้นให้กับพระเอกมันเป็นข้อเสนอที่ดีเลยทีเดียวนะครับกำไรทั้งหมดที่ได้มาแบ่งให้พระเอกนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเขาเอาเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้น้องชายของเขาก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับทำไมถึงให้กำไรพระเอกมากกว่าตัวเองซะงั้นเลยนะฮะแต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ได้ตอบหรือว่ายังไม่ได้พูดอะไรพระเอกเพียงแค่ขยับตัวเท่านั้นก็ทำให้น้องชายของเขาก็รู้สึกว่าพระเอกอาจจะมีอันตรายก็เป็นได้ในตอนเองก็พยายามพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีกำลาบพระเอกเลยในทางความแข็งแกร่งของพระเอกอยู่เพียงแค่ระดับการล้มปานเท่านั้นอยากที่จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้เหมือนกันแต่ทว่าในทันใดนั้นเองนะครับมีแรงกดดันอมหาศาลโผยพุ่งเข้าใส่พวกเขามาพวกเขาในตอนนี้ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้แม้แต่แรงที่จะลุกขึ้นก็ยังไม่สามารถทำได้เหมือนกันรับรู้ถึงความสามารถความแข็งแกร่งของพระเอกเลยไม่ได้คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะแข็งแกร่งขนาดนี้เพียงแค่มองพวกเขามาเท่านั้นสามารถทำให้พวกเขาไม่สามารถขยับตัวได้เลยในตอนนี้พระเอกก็ได้ยื่นข้อเสนอกลับไปถ้าเกิดว่าพวกเจ้านะมาเป็นผู้รับใช้ของข้าหรือว่าเป็นคนของข้าข้าก็จะยื่นข้อเสนอดีๆให้กับพวกเจ้าเหมือนกันสุดท้ายแล้วตัวหญิงสาวผู้นี้ก็เลยไม่ได้ขัดในคำพูดของพระเอกแต่อย่างใดนะครับตัวเขาก็ได้ตอบตกลงพระเอกไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะรับรู้ถึงความโหดเหี้ยมของพระเอกแล้วถ้าเกิดว่าคิดที่จะทรยศหรือว่าไม่ได้ตอบรับในข้อเสนอนี้เกรงว่าก็อาจจะได้ตายกันแน่ๆนะฮะก็เลยต้องยอมรับในข้อเสนอไปซึ่งตัวเขาก็ได้แนะนำตัวให้กับเอกได้รู้จักนะครับก็จะเป็นคนที่สามารถหัวหน้ากลุ่มของกลุ่มพันธมิตรเข้าอาณาจักรนะครับก็จะสามารถรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นของเก้าอาณาจักรได้ถึงแม้ว่าอาณาจักรนั้นๆจะถูกโจมตีตัวเขาก็ต้องเป็นคนที่คอยที่จะช่วยเหลือตลอดเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นคนกลางๆก็ว่าได้นะฮะในตอนเองตัวน้องชายของเขาก็ได้ส่งพลังบางอย่างมาให้แก่เขาเหมือนกับว่ามีอาณาจักรหนึ่งในเก้าอาณาจักรนั้นกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วนะครับซึ่งอาณาจักรนั้นก็จะเป็นอาณาจักรวิญญาณที่เคยได้ส่งคนเพื่อมาโจมตีปล้นพระเอกนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้อยู่ดีในตอนนี้พระเอกและก็หญิงสาวชุดแดงก็ต้องรีบมุ่งเดินทางเพื่อไปตรวจสอบดูเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ส่วนทางด้านของอาณาจักรวิญญาณในตอนนี้พวกเขาก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบากจริงๆนะครับเพราะดูเหมือนว่ามันจะมีใครบางคนบุกเข้าโจมตีอาณาจักรพวกเขาได้รับความเสียหายมากมหาศาลถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่รีบจัดการคนพวกนั้นเกรงว่าก็ยากที่สามารถกอบกู้อาณาจักรเกิดความเสียหายใหญ่กว้างกว่านี้เป็นแน่ แต่พอพวกเขาได้พูดคุยกันจบเท่านั้นแหละครับผม คนคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวมาแล้ว ก็จะเป็นผู้ฝึกตนอมตะคนหนึ่งมาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ก็ไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งมากขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเพียงแค่ตัวเขานั้นมาเพียงแค่คนเดียว ก็สามารถทำความเสียหายของอาณาจักรวิญญาณได้แล้ว ในตอนนี้ก็เลยทำให้เหล่าทำโสของอาณาจักรวิญญาณ ที่ได้เห็นหัวหน้าของพวกเขา ถูกโจมตีฆ่าจัดการไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ ก็เลยพยายามร่วมมือกันในการเข้าโจมตีหญิงสาวผู้นี้ไปนะครับ แต่สุดท้ายพวกเขาเองก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะฮะ การโจมตีสุดแข็งแกร่งของพวกเขาถูกป้องกันเอาไว้ได้หมดทุกรูปแบบอย่างง่ายดายก่อนที่หญิงสาวคนนี้จะได้พูดบอกกับทั้งโสทั้งสามไปว่า ที่ข้ามายังสถานที่นี้ มาเพื่อขอให้พวกท่านทำบางสิ่งบางอย่างให้แก่ข้า ข้าก็จะยอมไว้ชีวิตพวกท่านไปเหมือนกัน แถมพอพวกเขามาถึงแล้ว ก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน อาณาจักรวิญญาณถือว่าเป็นอาณาจักรที่มีอิทธิพลและก็ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นเรื่องยากที่คนคนหนึ่งจะสามารถจัดการกับอาณาจักรแห่งนั้นได้ นอกจากจะมีมาเป็นกองทัพ หรือว่าบุกจากอาณาจักรอื่นๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพระเอกก็ได้พูดบอกไป คนที่บุกโจมตีอาณาจักรวิญญาณ ไม่ได้มีกองกำลังมากมายมหาศาลขนาดนั้น ตัวเขามาเพียงแค่คนเดียว และในตอนนี้ก็มีเป้าหมายมาหาข้าเหมือนกัน ในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะกำลังสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ อี พี ที่ล่าสุดแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าคลิปหน้ามารีบต่อกันได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะครับ เรื่องนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย